สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel พี่น้อง ตอนนี้ทิพย์กับน้องนีก็อยู่ที่ ตลาดประตูน้ำพอดีว่าสิออกมาหา เอฟ ซี เพิ่นมาทำธุระแถวนี้พี่น้อง ก็เลยนัดเพิ่นอยู่นี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาฮอดหรือยังก็คือฟาร์มไซยกลนั่นเองเนาะมาจากน้ำพองพี่น้องวันนี้ไปบ่ได้เจอกันเนาะเพราะว่า เวลาโดย <laughs> ฝ่าวมาโรงพยาบาลวันก็เลยว่าบ่ได้ไปหาเพิ่นแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเขามาทำธุระในกรุงเทพก็เลยว่าสิมาเจอกันอยู่นี่ ตอนนี้ก็
สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ่สุขุสุคนเนาะมื้อนี้เฮาก็มากับไอ้ทิพย์คือเก่าถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเฮา
คันบ่มากับข้อยเจ้าสิไปกับไผ
แล้วก็ เอฟ ซี อะเด้
เออแม่นเด้อเนาะ
มาหา เอฟ ซี เลยมื้อนี้เฮาสิได้ไปไสอีกเนาะพี่น้องเฮาสิได้ออกจากขอนแก่นบ่เนาะหรือว่าจั่งใดเนาะตามพร้อมกัน
<laughs> นี่ก็มีลุ้นตลอดเนาะนี่
ต้องลุ้นพี่น้อง
พวกมันเป็นหนามแนวเอาลงเสือกไว้เดี๋ยวมันสิตอบแดดมันสิไหม้ สวัสดีค่ะสบายดี เอาแม่ดิสวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนกางเกงคนหนึ่งไปซื้อแล้วมันมันบ่ลม <laughs> บ่ได้ลองย่างตลาดปะ
สวัสดีนะไอ้ทิพย์
เลย
สบายดี
ตะกอกฮะ
คืออยู่สายรถบังคับ
แม่จะอุฟู เอาอูฟูเอาอูฟูมันไปอยู่ในนี่อ๋อ
มัน
สิลงรอตลาดบ่หรือเสียวไปเลย
สิออกไปเลย
เดี๋ยวสั่นเดี๋ยวไปเปลี่ยนกางเกงคนหนึ่ง
ว่าสิออกไปเลยว่า
อ๋อสิเมื่อนำห้องเลยบ่
แม่นพอดีอั่นเอารถไปเจิมเสียบเดี๋ยวกลับไปเอารถเลยนะ
อ๋อโดยโดย
พอดีอั่นเลยเอาอันนี้มาฝาก
เอายังมาฝาก
แต่ก็มาน้ำพวก
อ๋อเสื้อ
ตอนแรกว่าเทียนอันนั้นว่าป่าอะไรก็คือว่าท่าน
อ๋อ
ไม่เฝ้า
โดย
การนาจังนั้นพาหลานไปเที่ยว
โอ้
ของมันนั่นเพื่อน
โดยใส่ทั้งในเลยก็ได้ไอ้อ๋อ
ต้องเปลี่ยนยางเงินว่ามาเปลี่ยนเนี่ยเอาตะกี้ไปสายใส่กัน
เพิ่นป่วยเด้อ้ายเพิ่นฮักกะดีเด้เพิ่นเป็นโรคแพ้พ่วงเอ้ยพ่วงปุ่มพ่วงหั่นเด้ฮักกะเศร้า
แล้วก็มา
มื้อหน้าพาไปเบิ่งงูอีกแหน่เด้อ
ได้ยินบ่พาไปเบิ่งงูอีกเด้อ
<laughs> เปลี่ยนแล้ว แต่ว่าสิเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งอย่างสะกวนนะมันเป็นสองศูนย์ห้าแต่ว่าอย่างที่เขาเปลี่ยนใหม่สี่เซนเขาเปลี่ยนเป็นสองหนึ่งห้าโดย
เอาเปลี่ยนบ่เปลี่ยนไปเลยมันคนละเบอร์
อะบอ มันอัพขึ้นมาไซส์หนึ่งได้เด้แล้ว เอฟ ซี ซื้อให้สี่เซนหันมันเป็นตัวใหญ่ ตัวนี้ได้ตัวมันบวมนะเห็นปะนี่เป็นตุ่มเป็นตุ่มนี่ เลย
มันต้องเปลี่ยนของกับที่ผมเปลี่ยนเปลี่ยนย่างเนาะสลับอย่าง
บ่ฮู้ว่าเขาสลับให้บ่อย่างตัวเขา
ถ้าผมขี่ไปไหนก็เอาไปจับข้างหน้าไว้หลัง
คือสิบ่บ่นั่น เขาคือสิบ่ได้สลับให้ซ้ำอันเนี้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนครับ
อ๋อโดย
ไปที่แรกก่อนนะแม่สิตับ
โดย
รถก่อนเอารถ
โอ๊ยเอายังบ่ได้เอาออกบ่คือเอาออกเมื่อวาน
ออกแล้วต้องเอาไปเจิมอยู่วัด
อ๋อ
เอาไปจอดไว้วัดตัดที่หาหมดนะ
บ่
ง่ายว่าอย่าต่อใจเอาไปเอาไปจอดไว้วัดอะไรหลวงพ่อเจิมก่อนยังใส่
อ๋อก็ดีคือกัน
ตอนแรกที่แม่ในบัดนี้
โดยโดยอ่ะสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆโดยเดินทางปลอดภัยคือกันคิดมาสิออกกาฬสินธุ์แหละมื้อนี้ก็ได้โดยแล้วธุระอยู่ที่ขอนแก่นแล้วก็เดินทางออกมาสิไปกาฬสินธุ์แหละพี่น้องพอดีระหว่างทางนี่พอดีเลี้ยวเห็นบ่อนเพิ่นเฮ็ดถังขี้เหงื่อเนาะบ่อนถิ่มขี้เหงื่อซึ่งที่พันเคยถามหลายได้อยู่ลาวอยากซื้อเมื่อใส่อยู่เรือนหั้นนะแต่ว่าราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทพี่น้องก็เลยว่าบ่กล้าซื้อ <laughs> แพงเกินไปแต่ว่าอยู่นี่เห็นหลายๆอยู่ฝั่งไทยบางทีอาจจะถูกกว่าก็บ่จักลองถามเบิ่งเนาะสบายดีอันนี้เฮ็ดขายบ่คะนี่อันนี้เฮ็ดขายบ่ถังขยะนะ
ขายไหมคะ
ทำขายบ่
ยังครับ
อ๋อขายยังไงคะ
ใช่ครับไอ้ไอ้นี่ก็ทำถังขยะ
เอ้ยสำเนียงเราคือบ่เคยได้ยินเนาะ
สวัสดีครับ
ขายจังไดอันเนี้ยน่ะ
กะมังครับ
ฮะ
ถัง
ถังขยะ
ถังขยะ
ชุดละสามร้อยครับ
สุดเท่าไหร่ก็
ชุดละสามร้อย
สุดละสามร้อยสุดนี่หมายถึงอันหนึ่งบ่
อัน
ห้องขาครับ
มีมีหน่วยมันแล้วก็ขาตั้งครับ
อ๋อหน่วยมันแล้วก็ค่าตั้งสุดละสามร้อยบาทเนาะอืมอันน่ะตัวใดตัวเขียวพุ่นบ่ใช่ไหมแม่นบ่
ครับ
สามร้อยนะเดี๋ยวไปเบิ่งเอาสามหน่วยก็รุดอยู่บ่
บ่ได้
รุดบ่ได้ <laughs> เอออันนี้เนาะสามร้อยเออเออว่ามันเป็นอันนี้เนาะเออ <laughs> เออมันเบาๆหนึ่งเนาะ
บ่หนักครับ
เออบ่ได้หนักถังขี้เหงื่อมันใส่รถได้บ่นี่สามหน่วย
ได้ใช่
เอาสามหน่วย
มานะมา
อุ้ยลายบ่คือกันเนาะ <laughs> เอารถมาก่อนบ่เดี๋ยวไปเลย
ยกไปนี่ก็ได้
เอายกไปเลย
สาม
เออมันมีลายลายเนาะเอาลายนี่แล้วก็ลายนั่นเออนะเห็นเลยแล้วมันสิบุ่มเลยบ่นะหรือจั่งใดบัดนั้นมันคืนหูบเองบ่หรือว่ามันสิเป็นจั่งซั้นเลยมันบุ่มน่ะ
ได้ครับ
มัน มันจะดีดออกอยู่ครับ
อ๋อมันดีเนาะโอเคเดี๋ยวขอเบิ่งวิธีการเฮ็ดแหน่เนาะบ่เคยเห็นตอนเพิ่นเฮ็ดจักเทื่อเห็นตั้งแต่ตอนที่เขาวางเนี่ยโอ้สุดละสามร้อยอยากซื้อไปใส่โรงเรียนเด้เนาะมีคนสิอุปถัมภ์บ่พี่น้องโรงเรียนก็บ่มีถังขี้เหงื่อคันเราสิซื้อไม้มาเฮ็ดนี่ก็สามร้อยก็บ่อยู่เด้ออันนี้เออเดี๋ยวขอขอให้ก่อนอธิบายแหน่เอาคือเราได้ติดรถมาแล้วเราเฮ็ดจั่งใดก่อน
ไอ้ยางครับ เอายางมาลอกครับ
อ๋อมาพี่มาขั้นมาเบิ่งเลยขั้นตอนที่หนึ่งสองสามไปก่อนมันสิมาเป็น
ครับ ทีแรกเอา เอายางมาครับ มาลอก
ที่แรก
ลอกเอาเป็นผ้าใบออกมาครับ
โอ้เอาเอาแต่ยางในบ่
ครับ
โอ้ยางนอกนี่บ่ได้บ่ได้ใช้บ่
ครับ อันนี้เป็นเปลือก ค้าขายอีกต่างหากครับ
อ๋อโอ้มาเฮ็ดแบบนี้เนาะ
ไปอย่างไง
ฮะ ซื้อไปใส่อยู่บ้านนี่แหละโดยอ๋อได้มาแล้วก็ลอกใส่เครื่องจักรนี่ลอกให้เบิ่งแหน่ได้บ่
พอลอกออกมาแล้วก็ ไปใส่
โอ้เพิ่นจะเอายางเก่ามายางนี่แม่นยางรถใหญ่อย่างเดียวเลยแม่นบ่นี่
ครับ
อ๋อบ่แม่นยางรถเก๋งทั่วไปเนาะ
ครับ
ยางเข้าไป เพิ่นสิยืนทางหุ่นนะมันยังไง
อ๋อ
ยังไง
เอามาแล้วเราก็สิสิผ่าแนวนี้เนาะ
เครื่องครับ
ตัดครึ่งเลยบ่
แม่น
อ๋อมีมี เอฟ ซี ท่านใดแหน่ที่เคยเห็นเนี่ย
บ่
น่าจะบ่ค่อยเห็นเนาะ
แม่น
พอเพิ่นเอายางมาแล้วก็มาเฮ็ดแนวนี้ยางนี่แม่นเราเอามาแต่ไสคะนี่
แล้วก็รับซื้อครับ
ตาม รับซื้อโอ้แล้วก็หันรถเก่าอิหยังเพิ่นก็เอามาขายให้
ครับ ครับ ครับ
อ๋อเพิ่นเนาะตอนเราตัดนี่เราเอาหยังสตัด
เอามีดครับ
โอ้เอามีดตัดเลย
แมน
เอาแล้วก็มาลอกใส่นี้
ย้ำบอกนะครับเดี๋ยวผมจีรอก
คะ
เจ้ายับไปยังไงนี่
มันสิหลุดบ่
มันหลอกครับ
นะครับเอามาที่ครับ
ฮะ
ดีใส่ครับ
มันดีดบ่อ๋อมันมันจั่งซี้เลยบ่
แมนครับ
อ๋อมันเป็นซองสั้นเนาะ
เป็นสั้นครับมันเป็นสั้นมันหลายสั้น
โอ้ลายสั้นอืมลอกแนวนี้
นี่นะมันจะเป็น
โอ้อันนี้คือแล้วแล้วบ่หรือว่า
แม่นครับ
ลอกอีก
แล้วก็เปียดหน่วยนะครับหน่วยถัง
อ๋อแล้วก็ไปไว้พู้น
แม่น
โอ้อันนี้บ่หน่วยมันน่ะ
แม่น
เออมันใหญ่เนาะบัดเอาออกมาเนาะอืมเฮ็ดแนวนี้เจ้าเคยเห็นบ่นี่เจ้าก็บ่เคยเห็นคือกัน
แม่นเห็นแต่ถังขยะเขาตั้งนำงมย่ำงมเหี้ยมาได้นะ
เออนั่นแหละบ่แต่ว่าบ่เคยเห็นตอนเฮ็ดจั่งซี้เนาะอันนี้
พนักงานนะจักคนจะให้เงินเดือนเพิ่น
จะจ้างไอ้เหมาครับ
โอ้หับเมา
เขาจ้างเหมา
ครับ
โอ้ยาจ้าง
โอ้แล้วบัดนี้เราก็เฮ็ดจั่งซี้ไว้ก็ถือว่าแล้วเนาะตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็เฮ็ดอยู่นี่คือกันบ่
บ่ครับให้เพิ่นไปเปียดหน่วยครับเฮ็ดถังบัดนี้ครับ
อ๋อแล้วแล้วก็ไปพู้นเนาะ
แม่น
อันนี้นี่คือลอกส่ำนี้แล้วแล้วบ่หรือว่าลอกอีก
ลอกอีกครับเนี่ย
โอ้ลายสั้นโอ้ทางในตีนรถนี่มันเป็นแนวนี้เนาะมันเป็นลายๆสั้นเนาะ
ลอกอีกเลย
อ๋อจะลอกอีกเทื่อหนึ่งตีนหนึ่งนี่ได้จักหน่วย
หัวหนึ่งจักบาทหับเมาเนี่ย
อันนี้บ่ครับ
อะไรครับ
หัวหนึ่งได้กี่บาทหับเมาเนี่ย
ยางเส้นหนึ่งได้จักหน่วย
ได้หน่วยเดียวครับ
ได้จักได้จักพัน
หน่วยเดียว
ต่ำก็ประมาณหกร้อยถึงฮอดพันครับ
คนหนึ่งอะนะหรือว่ารวมหมดทั้งโมง
ก็แยกกันครับ
อ๋อ
แต่เพิ่นนี่ก็ได้ตั้งแต่หกร้อยพัน เพิ่นก็
อ๋อมือหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็หลายอยู่เนาะ
อย่าบอกที่เจ้าวันนี้ได้ไหม
ค่ะ <laughs> ยามออกก่อนเพิ่นว่าย้านมันดีดใส่ <laughs> โอ้แล้วก็ลอกจั่งซี้เลย อืมคิดว่าลอกเอาจั่งซี้แล้วมันสิได้สองสองถังบ่แม่นเนาะ
เฮ็ดก้นนะครับ
อ๋อเราเฮ็ดฝามันก็เราเอาตักเส้นเดียวนี่เลย แสดงว่า
แม่นครับอันนี้ลอกลอกเฮ็ดก้นครับ
ยางหนึ่งเส้นได้หนึ่งถัง
ถ้าลอกสองเทื่อนี่ลอกอีกก้น
อ๋อลอกเฮ็ดก้นมันอ๋อแนวนี้เนาะเอาอันนี้ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งไปไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเบิ่งดูลายอันนี้นี่ข้อเพิ่นเมื่ออันนั้นข้อเพิ่นเมื่อเฮ็ดดังไฟเนาะ และอันนี้เราไปเราไปเคลือบใหม่นี่หมายถึงว่าเราขายส่งโรงงานแล้วเขาเจ้าไปอันนั้นมาใหม่บ่ล้อมมาใหม่
ครับ โรงงานเขารับซื้อครับ เขาเจ้าก็เอาไปต้มไปเฮ็ดอีกหลายหลายอย่าง
โอ้ อ๋อเอาขั้นตอนต่อมา
อันนี้ครับอันนี้
โอ้ขั้นตอนต่อมาแล้วตัวนี้
ครับ
โอ้แล้วหน่วยหนึ่งนี่ใช้เวลาโดนบ่
ก็บ่ดอกครับ
บ่บ่ประมาณฮอดชั่วโมงบ่
บ่ บ่ฮอดครับ
บ่ฮอดอืมอันนี้คือว่าเพิ่นเอามาแล้วก็ประกอบกันนี่เพิ่นก็สิใส่น็อตให้มาโอ้ยางเส้นหนึ่งมันใหญ่เนาะแต่ว่าเวลาเราเบิ่งคือว่าบ่ใหญ่เนาะบัดมาผือเอานั่นสิใหญ่เด้อ้ายเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่อันนี้เอิ้นว่า
ฝามันครับ
โอ้ฝา
ครับ
อ๋อเพิ่นเฮ็ดฝาจั่งซี้โอ้อันนั้นแบบบ่อ๋ออันนี้จะเป็นแบบแม่นมีดแล้วจะแม่นเข้าคักอีหลีมื้อหนึ่งเฮ็ดได้จักหน่วยคะนี่
ห้าสิบกว่าหน่วย
ฮะ
ห้าสิบหกสิบนี่แหละ
ห้าสิบหกสิบเนาะอืมนี่อันนี้คือฝาเขาว่าอยู่ตีนรถแบบว่าแต่ก่อนน่ะข้อยคิดว่ายางตีนรถที่ว่ามันเป็นรถเก๋งหั้นน่ะแล้วมันเอาออกมาเฮ็ดได้มันคือสิใหญ่แบบนี้ได้เนาะเราก็เห็นภาพนี่เดะนี่เพราะว่าบ่บ่เคยเห็นโรงงานเฮ็ดจักเทื่อมีแต่แบบว่าเห็นที่เขาขายเป็นถังแบบนี้แล้วหั้นน่ะก็เลยแบบว่าบ่รู้ว่าภาพมันมาจั่งใดคิดว่าเอาตีนรถเก๋งรถอิหยังนำบ่แม่นเนาะว่าอยู่มันคือใหญ่แต่ว่าตีนรถน่ะเบิ่งอันนั้นมันคือว่าบ่ใหญ่ปานใดเนาะบัดผึ่งคือใหญ่เนาะ
มันก็ม้วนเข้ามันก็
ฮะ
ทรงใหญ่ขึ้นครับ เวลาเอามาม้วนใส่กันติดกันมันก็กว้างขึ้น
อ้อ
คันเรายืดออกมันก็เป็นเหมือนมันสิบ่ใหญ่
โอ้แล้วเรายืดออกมันก็เลยใหญ่
ครับ
มันใหญ่ตอนเขาดึงนั่นแม่นบ่
บ่ครับ มันก็ใหญ่มาตั้งแต่ไอ้ยางแล้วครับ เพราะว่า
อ๋อ
เราเอาออกมาตอนแรกมัน มันขดอยู่แหมครับ
อา
พอลอกออกมามันก็ยืดออก มันก็ได้
อืม
ว่ามันบ่ขดมันก็เลยใหญ่ขึ้น
อ๋อ
ครับ
อ๋ออันนี้ขั้นตอนของการเฮ็ดฝาเนาะแล้วก็จบอยู่ในนี้เลยแม่นบ่
ครับ
อ๋อก็คือสองขั้นตอนหนึ่งเนาะ
ครับ
อ้ายเป็นคนเตรียม
ใส่ น็อตครับ
แล้วคนนี้เป็นคนประกอบ
ครับ
เด้เพิ่นเลิกงานแล้วบ่หรือเพิ่นไปไสนะ
เพิ่นไปเอา เอาของมาประกอบครับ
อ๋อ
ไปเอาน็อตเอาแหวน
น็อตเบิดเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแล้วเราก็ได้ซื้อพวกเหล็กประกอบอันนี้นี่เนาะ
ครับ นะครับ
อืมนี่เพิ่นฟังเพลงลาวอีกเด้อหั้น <laughs> เพลงสาละวันน่ะเด้ไทยสาละวันบ่เพลงลาวก็ดังทางฝั่งลาวไทยหลายเนาะเดี๋ยวนี้อืมเฮ็ดแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้เด้ผู้ใดเฮ็ดซะอ้ายบ่เฮ็ด
ครับ
โอ้อ้ายเพิ่นเลยเตรียมโต๊ะคานี่
ครับ บ่ครับ ขานี่มันสิ เพิ่นเฮ็ดอยู่พู้นครับ
ฮะ
เพิ่นเฮ็ดอยู่ทางพู้นครับ แต่ว่าเพิ่นบ่มาครับมื้อนี้
โอ้ค่าจะอยู่ทางนั้นค่านี่ได้เอาตัวใดเฮ็ดเออเอาวงนี้เลย
เอาเอาขอบยางครับ ขอบยางเจาะขอบ
เอาขอบย่าง
ครับ มันกลมกลมอะครับ
อืมขอบย่างขอบย่างมันจะแข็งเนาะนี่เนาะมันเป็นจั่งซี้และที่เราแยกออกนี่เราได้ขายหมดซุอันเลยบ่นี่
ก็ ครับ
โอ้งานรับซื้อหมดเลย
อันนี้ก็สิเป็นเศษยางครับ เพิ่นก็สิมารับซื้อเอาครับ
อืม
เปลือกเพิ่นเกรดเพิ่นสิมารับซื้อ
สมมุติว่าเราซื้อประมาณสิบหน่วยนี่นะราคาก็ลดอยู่บ่
สิบหน่วย
แม่น
บ่รู้ ต้องถามแม่เพิ่นครับ
บ่รู้ ต้องถามแม่เนาะ <laughs> อืมคักเนาะอ้าวได้เห็นแล้วเนาะเดี๋ยวขอเบิ่งอันนี้อีกก่อนอืมเพิ่นสิใส่สิใส่ฝาบ่เอื้อยบัดนี้นะ
ใส่หูใส่ก้น
โอ้ใส่หูใส่ก้นอืม
ใส่หูใส่ก้น
โอ้ใส่หูแบบนี้เนาะอ๋อโอ้เอาอันนี้เจาะแล้วก็ใส่อืมประมาณนี้เนาะไปเราไปเลยก็ได้จ่ายเงินเพิ่นก่อนตอนนี้ก็ได้ถังขี้เหงื่อกลับไปบ้านพร้อมพี่น้อง
บ่มันสิมีเสียงดังข้อยสิอัดเสียง
ฟ้าราคาต้นก็หลายเลยอยู่ลาวหลังจากนั้นก็ขับรถมาเรื่อยๆพี่น้องมาฮอดตัวเมืองกาฬสินธุ์เนาะแล้วก็ได้ที่พักทำอิฐนั้นโทรถามโรงแรมหนึ่งเพิ่นว่าราคาแปดร้อยก็เลยมาซอกอีกโรงแรมหนึ่งโอ้มีราคาห้องพัดลมสามร้อยพร้อมทิพย์ก็เลยเลือกราคาห้องพัดลมว่าสิประหยัดนะพี่น้องก็เลยเข้าไปฮอดห้องพอเข้าไปฮอดห้องรู้สึกว่ามันร้อนอยากเปลี่ยนห้องแอร์แต่ว่าเอออาจจะอยู่ไปอีกสองสามชั่วโมงอาจจะเย็นขึ้นเนาะก็เลยอาบน้ำแล้วก็ว่าสิไลฟ์สดแต่ก็ร้อนร้อนพี่น้องแล้วก็ พากันนอนหลิ้นนอนไปนอนมาอยากนอนอยากนอนทิพย์นะ แต่สุดท้ายก็นอนบ่หลับอยู่ได้ประมาณสามชั่วโมงก็ได้หอบเครื่องหอบของย้ายห้อง ก่อนที่จะหอบเครื่องออกมาก็ได้โทรหาพนักงานว่าขอเปลี่ยนห้อง ซึ่งพนักงานบอกว่าใช้เครื่องใช้ของอยู่ห้องแล้วเปลี่ยนบ่ได้มีแต่เปิดห้องใหม่ได้ ความหมายก็คือสิเปิดห้องใหม่หั้นแหละพี่น้อง แต่ทิพย์บอกว่าย้ายห้องเพราะว่าห้องนี้นอนบ่ได้แล้วหั้นนะ สุดท้ายก็ได้โทรหาเพื่อเปลี่ยนห้อง ซึ่งห้องที่จะเปลี่ยนก็คือราคาห้าร้อยก็เท่ากับว่าจ่ายไปทั้งหมดแปดร้อยเท่ากับโรงแรมทำอิฐที่โทรถามหั้นเดะพี่น้อง คิดว่าสิประหยัดแต่ประหยัดบ่ได้ มันร้อนอีหลีพี่น้อง สุดท้ายก็ได้เปลี่ยนห้อง นอนต่อก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี